เคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดดออกจะไปเลาะไหนคะโชเฟอร์
โชเฟอร์วันนี้จะไปเลาะหาซื้อผัก
ขอถ่ายหน่อยนะคะโชเฟอร์ วันนี้อย่าฟ้องนะ <laughs> จะทำอะไรนะคะ วันนี้โชเฟอร์
วันนี้เราจะพากันไปเลาะ Lohja ค่ะ
โอ้
เลาะในเมืองซะหน่อย ดูดิ สาว
พี่น้อง
อุ้ยสาวสวยตะออแต่เอะถ่ายติดเขาไม่ได้
ถ่ายไม่ได้ ไม่ถ่ายไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวเขามาฟ้องเรา
เดี๋ยวมาฟ้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้กำลังงามเบิ่งเด้อ
นี่นะคะหน้าร้อน
หน้าร้อนฟินแลนด์นี่นะคะ
หน้าร้อนเป็นอะไรที่สุดสวย
อันนี้บ้านคนแก่นะคะ เนี่ยบ้านคนแก่นะคะ เนี่ยบ้านพักคนชรา ชราเนี่ย
ทำให้อย่างดีเนาะ มีคนเลี้ยง มีพยาบาล มีอาหาร
ใครเริ่มแก่ก็ดูดูไว้นะคะ
จองไว้
จองไว้ก่อนนะคะ คนที่ไม่มีลูก
ฉันนี่แหละ ฉันนี่แหละ
มีลูกก็เหมือนกันนะคะ ทุกคน
ฉันนี่แหละ ฉันนี่แหละ
เออ
บ้านพักในอนาคต
ดอกไม้สวยเนี่ยนะคะ บ้านพัก
ในอนาคตของคุณเมย์
เออบ้านพักคนชราฟินแลนด์เนี่ยจองไว้นะคะ นี่ก็อพาร์ตเมนต์นี่ไม่ใช่นะคะ ต้องเช่าค่ะ
นี่ก็บ้านหลังแรกที่คุณเมย์ในฟินแลนด์
ตึกใช่ไหมคะอพาร์ตเมนต์นะคะ บ้านเราก็เรียก
แยกไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแม่ย่านะคะ บ้านแม่ย่าคุณเมย์ค่ะ
แยกไหนคะแยกนี้ใช่ปะ
อืม
เนี่ยค่ะหน้าร้อนน่าจะสวย
ทางลงสวยไหม
เนี่ยเราอยู่บนเขานะคะ เนี่ยได้เห็นไหมคะบ้านหลังนี้สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนชอบฟินแลนด์ตอนหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ดูเนี่ยค่ะ ทุ่งนะคะนั่นน่ะ
นี่เราฝั่งนี้เป็นสวนแอปเปิลนะคะ
ดอกแอปเปิลใช่ไหมคะตอนเนี้ยดอกแอปเปิลเนี่ยทุ่งค่ะทุ่งทุ่ง
สวยมากค่ะ ท้องฟ้าก็สวย
ท้องฟ้าก็สวย
หน้าร้อนนี่เป็นอะไรที่น่า
ท้องฟ้านี่เตี้ยมากเลยนะคะ ดูดิต่ำมากเลย
ดูต้นนี้สิเขาตัดแต่งสวยมากเลย
เนี่ยฟินแลนด์นี่จะเขียวหน้าร้อนเนี่ยจะสวยเขียว ไม่รู้ประเทศอื่นจะเขียว
หน้าหนาวจะขาวใช่ไหม
เออหน้าหนาวนี่จะขาว ดูดอกเหลืองๆนี่เลยทุกคน ดูดิสวยไหม ดูบ้านหลังนี้ดอกไม้เพียบเลยเพื่อน
น่าอยู่จริงๆ เวลาหน้านี้
สวยไหมคะทุกคนดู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 
หน้าร้อนนี่ไม่อยากไปไหนเลย
นู่นภูเขานะคะ ทุกคนที่เห็นดูท้องฟ้าทุกคน ท้องฟ้าสวยมากเลย สวยจริง ๆ เนาะ
ฝั่งนี้ก็มีแต่ดอกไม้
เดี๋ยว
มองไปทางไหนสดชื่นไปหมดช่วงนี้
เนาะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนมองไปทางไหนก็จะสวย นี่ก็คือทางจะเข้าไปซื้อ วันนี้เราจะทำอะไรเพื่อน
วันนี้จะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ
วันนี้
ร้อนๆอย่างนี้ทำน้ำยา กิน เราจะปิ้งฮอทดอกกันนะคะ หลังบ้านเลย
เราจะย่างฮอทดอกมักกะลา ฟินแลนด์เรียก
วันนี้เราจะจัดเต็ม
ดอกไม้ทุกคน ดอกไม้สวย สวย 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 สวยจริงๆ
จัดเต็มอาหาร
ดอกแอปเปิ้ลก็เยอะมากเลย เมืองนี้เป็นเมืองแอปเปิ้ลนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยดูนะ หน้ามันโตแล้วเนาะ
ต้องรอ
เดี๋ยวต้องรอ
เสร็จแล้วก็ออกลูกทีเนี้ย เต็มทุกบ้าน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกบ้านเลยนะคะทุกคน
ก็จะปลูก ไม่ต้องซื้อกินหรอกเมืองเนี้ย
ไม่ต้องซื้อ แต่เราก็ซื้อ
แต่เราก็ซื้อว่าเราไม่มีต้นแอปเปิ้ลเขา
เราก็ไปหยิบ โอ้ย ของรัฐบาลเขาก็มีให้ โอ้ย เนี่ยทุกคน ดูยายแกก็
เราก็ปีนเก็บของหลวงตลอดค่ะ
เออ ไปเก็บของหลวงมาดอง ทุกคน ดูคนเฒ่าคนแก่เขาก็เดิน
แดดออกคนแก่ก็จะเดิน
เขาก็เดินนะคะ คนเฒ่าคนแก่บ้านนี้เขาออกกำลังกายกันนะคะ คนหนุ่มคนสาวก็เข้าเด็กเขาว่า โอ้ ดูดอก เนี่ยทุกคนดูดอกแอปเปิ้ล เธอก็อย่าขับไวเด้อ
อ๋อ
มันจะได้เห็น โอเค นี่ดอกไม้ทุกคนดูสวยไหมล่ะ สวย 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 สวย
เขาจะบอกว่า ใส่ไปขับ 40 มาคาดอย่างแถวนี้สิ
ไม่ ขับ 30 ตัว ในเมืองนะคะ เขาให้ขับ 40 นะคะ โอ้ เนี่ยทุกคนดอกแอปเปิ้ลนะคะเนี่ย
สวยๆ
อยากเดินถ่ายให้ทุกคนดู
เนี่ยฝั่งนู้นนะเธอ
ฝั่งโน้นก็สวยนะ ดูแดกดอก ดอกไม่ใช่แดก <laughs> ดูเนี่ยต้นแอปเปิ้ลนะคะทุกคน สวยมากเลยอะ ดอกไม้สวยนะเนี่ยนะ โอ้ย นี่ นี่ดอก
หน้านี้ก็เป็นอะไรที่แบบ
หน้าร้อนเนี่ยแบบว่า มันดูไม่หดหู่นะคะทุกคน แต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ย โอ้ย บ้านไผบ้านมันเด้อ นี่เราก็จะไปในเมือง จะไปซื้อผักผลไม้ ซื้อไส้กรอกไปย่าง ซื้ออะไรไปย่างเนาะ
บาร์บีคิวกันวันนี้
บาร์บีคิว เราจะทำบาร์บีคิวที่บ้านโซเฟอร์นะคะวันนี้ ไม่รู้จะ วันนี้ท่านหยุดงานค่ะ ปกติท่านจะทำงาน ท่านหยุดงานก็เลยพากัน
จัดเต็ม
จัดเต็ม วันนี้จะจัดเต็มนะคะ
กินสะใจ วันนี้ไม่ได้กินนานแล้ว
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินแบบแซ่บๆแล้วเนาะเพื่อนเนาะ
วันนี้เราทำให้เต็มที่ พริกนี่อะไรขนใส่
เนี่ยทุกคน ใครจะซื้อรถมานี่นะคะ เนี่ยสามีฉันก็ซื้อยี่ห้อนี้แหละนี่ค่ะ
ตลาดรถค่ะ
ฟอร์ด ฟอร์ด
ดูดอกไม้ตลาด
โอ้ ดูดอกไม้ทุกคน ตลาดรถ รถ
ไม่ใช่รถ รถยนต์ค่ะ
รถยนต์ค่ะ
ไม่ใช่รถราคาค่ะ
ไม่ใช่รถราคานะคะ เนี่ยเขาก็จะไปในเมืองกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ก็
โอ้ ดูรถเต็มห้างเลยเธอ
ดูสิ วันนี้เขาหน้าร้อนนะคะ เขาจะมาซื้อของไปบ้านซัมเมอร์เนาะ วันนี้เขาก็จะเมากันนะคะทุกคน เราก็จะเมาเหมือนกัน
เราก็มีเบียร์ซื้อเบียร์ไปกินสิ
เนี่ยเรา เรามีแล้วสาม
เบียร์นี่ซื้อให้เมื่อวานสามขวด เบียร์
เรามีแล้วนะ ของเรานะสามขวด เราไม่ซื้อ
ได้
ซื้อให้แต่น้องเปิ้ลนะ จะป๋อง
เธอไม่มีแอลกอฮอล์ เธอต้องกินอันนี้ว่ะ ตายตาย กินเบียร์เด็ก นน
นี่ก็จะถึงห้างแล้วนะทุกคน แต่เรายังไม่ได้
นี่นะคะ ห้างหมาห้างแมวค่ะ
หมาห้างแมวก็มีนะคะ ห้างฟลาเวอร์ก็ขายโทรศัพท์นะคะทุกคน ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อย โอ้โห เหลือตั้ง 2 นาที
ห้างฟินแลนด์เป็นอะไรที่เตี้ยๆ ต่ำๆ อย่างนี้นะคะ
ห้างเยอรมันบ่มีเลยนะ
เอาลองตอดตูดเขานี่แหละ
เนี่ยเรามาถึงแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะทุกคน มีผู้ชายด้วยนะคะทุกคน เนี่ยรถ
ถึงแล้วค่ะ ตลาด
ถึงแล้วค่ะ ตลาด ตลาด เธอจะใส่ไหมเนี่ย ไม่ต้องใส่แล้ว เขาเลิกใส่กันแล้ว โอเคนะคะทุกคน เราจะออกไปเดินไปตลาด ไปซื้อของซื้อของ ที่จะไปทำ
เย็นนี้ค่ะ
ทำตอนนี้แหละ ไม่เย็นหรอก ตอนนี้ พอวันหยุดพวกเราก็จะมาซื้อของกัน รถสิชนเธอ
โอ้ย หลั่นล้าค่ะ โอ้ย รถมา
มาแต่ถ่ายนะคะ หลั่นล้าค่ะ รถจะชนนะ เนี่ยเราก็จะเข้าไปในห้างนี้นะคะ ห้างนี้ของก็จะถูกเนาะ ใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ ห้างนี้เหมาะสำหรับพวกเราเพราะว่าราคา
เนาะ ก็ไม่แพงมาก
ไม่แพงมาก
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ